คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ฟื้น ฟออือนอฟืนไม้โทฟื้น ฟุ้ง ฟออุงอฟุงไม้โทฟุ้ง ฟูก ฟออูกอฟูก ไฟ ฟอไอไฟ มอง มอองอมอง มะกอก มออะ มะ กออกอกอก มะกอก มะขาม มออะมะ ขออามอขาม มะขาม มะเขือ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ มะนาว มออะมะ นออาวอนาว มะนาว มะไฟ มออะมะ ฟอไอไฟ มะไฟ มะม่วง มออะมะ มออัวงอมวงไม้เอกม่วง มะม่วง มะยม มออะมะ ยออุมอยม มะยม มะละกอ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ มะลิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ มังคุด มออะงอมัง คออุดอคุด มังคุด มัด มออะดอมัด มัน มออะนอมัน มา มออามา มา มออามาไม้โทมา มาก มออากอมาก มี มออีมี มีด มออีดอมีด มึง มออึงอมึง มืด มออือดอมืด มือ มออือมือ มือ มออือมือไม้โทมือ มุง มออุงอมุง มุง มออุงอมุงไม้เอกมุง มุง มออุงอมุงไม้โทมุง เม็ด มอเอดอเม็ด เมีย มอเอียเมีย เมื่อ มอเอือเมื่อไม้เอกเมื่อ เมือง มอเอืองอเมือง แม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ แมง มอแองอแมง แมน มอแอนอแมนไม้โทแมน แมว มอแอวอแมว โมง มอโองอโมง ไม่ มอไอไม่ไม้เอกไม่ ไม้ มอไอไม่ไม้โทไม้ ยก ยอโอกอยก ยอด ยออดอยอด ย่อม ยออมอยอไม้เอกย่อม ยักษ์ ยออะกอยักษ์ ย ง ยออะงอยัง ยา ยออายา ย่า ยออายาไม้เอกย่า ยาก ยออากอยาก ยาง ยออางอยาง ย่าง ยออางอยางไม้เอกย่าง